ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ท้อแท้และหมดไฟไม่อยากทำอะไรเลย กิ่งมีเรื่องนึงจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่กิ่งก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาคุยด้วยเหมือนกัน แน่นอนว่าการดำเนินชีวิตของเรา มันอาจจะเป็นไปด้วยปัจจัยต่างๆ ด้วยสิ่งที่เราจะต้องทำหน้าที่ ความจำเป็น หรือว่าใดๆก็แล้วแต่ จุดหนึ่งหรือช่วงหนึ่งของชีวิตเกิดความดาว และรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อ ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง มันมีอยู่วันหนึ่ง เป็นงาน งานศพของย่าเนาะ อืม งานศพของย่า แล้วก็ในงานก็จะมีงานทางใต้เขาจะมีการแบบว่าทำอาหารกับข้าวให้กับคนที่เขา เขามา มางาน มา มา มาร่วมแสดงความเสียใจเงี้ย ก็จะมีการทำกับข้าว แล้วก็ในคืนนั้นนะคะ มันมีอยู่คืนนึงที่เรากลับบ้านกับแม่ และก็เป็นคนสุดท้ายที่อยู่จน จนจบงาน แล้วมันมีเศษ เศษอาหารอะ จาก จากจานที่คนเขากินเหลือ ก็จะมีพวกเศษข้าว เศษกระดูก เศษแกง เศษชิ้นเนื้อหมูอะไรเงี้ย แล้วก็แม่เราอ่ะ เขาก็ไปเก็บเศษอาหารพวกนั้น ใส่ถุง ใส่ถุงทุกคน แล้วก็เอากลับบ้าน แล้วบังเอิญว่าวันนั้นน่ะ เราก็แกล้งแม่ใช่ไหม เราก็แบบเอามือถือนี่แหละ ก็ถ่าย ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วแบบ ก็แบบแกล้งๆว่า เอ้ย ดูสิแม่ ขโมยไหม ขโมย ขโมยเศษอาหาร ขโมยเศษขยะ <laughs> ขโมยเศษขยะอะไรเงี้ย แล้วเสร็จทีนี้แม่ก็แบบ หึ แกก็จะเป็นคนที่แบบจริงจัง แล้วก็กิ่งก็ถามแม่ไปว่า แล้วแม่ แม่จะเก็บเศษอาหารพวกนี้ไปทำไม คนอื่นเขาไม่เก็บกันหรอกนะ เศษอาหารพวกนี้ เขาเก็บแต่อาหารดีๆใส่กล่อง <laughs> กดเข้าออกแกงรอบบาน อ่ะ เป็นของดีๆ เป็นของที่แบบมันยังกินได้ มันไม่ใช่เศษ มันไม่ใช่ของเหลือ เข้าใจไหม แล้วก็ถามมาว่า คนอื่นเขาไม่เห็นจะเก็บเหมือนแม่เลย ทำไมแม่เก็บเศษอาหารล่ะ แล้วทำไมแม่ไม่เก็บของดีๆล่ะ แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาคำหนึ่ง <laughs> สตันมาก แล้วแบบกินใจมาก แม่ก็บอกว่า แล้วนี่ มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับคน แต่มันก็มีประโยชน์สำหรับไก่แล้วก็หมา แปลเป็นภาษาทางการง่ายๆเลยก็คือว่า เศษอาหารเศษข้าวที่คนไม่เห็นคุณค่าคิดว่ามันไม่มีคุณค่าแล้ว มันเป็นเศษแล้ว แม่เห็นคุณค่าของมัน และแม่ก็บอกว่าเศษอาหารนี้ถึงแม้จะไม่ใช่ อาหารที่ดีแล้วมีคุณค่าสำหรับคนที่เขากินกัน แต่ว่ามันก็สามารถเอาไปเลี้ยงไก่ได้ เลี้ยงหมาได้ ให้มันกินแล้วมันก็มีชีวิตอยู่ต่อได้ สุดยอดกินใจแล้วแบบขนลุกมาก แล้วมันก็เป็น keyword สำคัญที่ว่า แม่คือสิ่งวิเศษสำหรับฉัน จุดประกายใดๆต่างๆ ด้วยแค่คำคำเดียวว่า มันไม่มีประโยชน์สำหรับคนก็จริง แล้วไก่อะ เออ แล้วหมา มันมีประโยชน์สำหรับไก่สำหรับหมานะ แล้วเราก็แบบ อึ้งจ้ะ ก็มาคิดว่า เออ ขนาดเศษอาหาร เป็นอาหารดีๆแล้ว กลายมาเป็นเศษอาหารยังมีประโยชน์กับสิ่งอื่น เพราะฉะนั้นแล้ว พอเราก็มานึกเราก็มาเปรียบเทียบว่า เฮ้ย ชีวิตเราบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีประโยชน์กับคนปะ เรามีประโยชน์กับสัตว์ก็ได้ เรามีประโยชน์กับไก่กับหมาก็ได้ และจริงๆแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหาร ไม่ว่าจะเป็นข้าว เป็นเนื้อหมู หรือว่าเป็นอะไรใดๆ มันก็เหมือนกับตัวเราอะ คือในสิ่งสิ่งนั้นอะ ในข้าวหรือว่าในตัวคนน่ะ มันมีประโยชน์ แล้วก็มันก็มีคุณค่าในตัวเอง มันอยู่ที่ว่าเราหรือว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ไปมีประโยชน์กับสิ่งสิ่งไหน นั่นก็คือมันก็คือทำให้เราเรียกมันว่าคุณค่า คำว่าคุณค่าเนี้ย มันก็ตอบโจทย์ที่ว่า เฮ้ย มันมีประโยชน์ คุณค่าก็คือประโยชน์ คุณค่าก็คือประโยชน์ สิ่งที่ทำนั้นมีประโยชน์ นั้นเรียกว่าคุณค่า การสร้างคุณค่าให้ตัวเองก็คือ เราได้สร้างประโยชน์ให้กับใครบ้าง เมื่อเราได้สร้างประโยชน์ให้กับใคร ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ นั่นเท่ากับว่ามีคุณค่า และสิ่งที่จะมาแก้ในจุดจุดหนึ่งที่เมื่อตัวเองพบกับความคิดที่ว่าฉันไม่มีคุณค่าเลย ฉันไม่มีประโยชน์ ฉันหมดไฟ ฉันไม่มีแรง นั่นเป็นเพราะว่าเราลืมเห็นคุณค่าในตัวเอง เราลืมขอบคุณตัวเอง วิธีการมีสองอย่างที่จะพูดในคลิปนี้ และทำให้ค่อยๆดีขึ้น นั่นก็คือการเห็นคุณค่า การเห็นคุณค่าก็คือขอบคุณที่ตัวเองได้ทำประโยชน์อะไรในวันนี้ วิธีที่สอง เขียนความสำเร็จที่เราได้ทำแล้ววันนี้ ความสำเร็จง่ายๆ อาจจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่น อาจจะเป็นตักน้ำให้พ่อแม่ อาจจะเป็นช่วยทำงานบ้าน ช่วยกวาดขยะ ช่วยล้างห้องน้ำ ช่วยสาธารณะ อาจจะเป็นการทำงานให้เสร็จตามเป้าหมาย การเขียน การขอบคุณ การบอก การมองเห็นสิ่งต่างๆพวกนี้ทำให้สมองความรู้สึกมันเพิ่มขึ้น ยกขึ้นว่าจริงๆแล้วมัน มันมีคุณค่านะ ถึงมันไม่มีคุณค่าสำหรับบางสิ่ง แต่มันก็จะมีคุณค่ากับอีกสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เรามองแค่มุมเดียวว่า เฮ้ย เราไม่มีคุณค่าเลยว่ะ เราไม่มีประโยชน์เลย ที่เราจะเกิดมาทำไม เราจะอยู่ทำไมวะ อยู่เหมือนคนแบบไร้ประโยชน์ จริงๆแล้วไม่ใช่ นั่นเกิดจากว่าเราอะมองแค่มุมเดียวเว้ย เรามองแค่มุมเดียวที่เป็นในแง่ลบ เราลืมมองไปอีกมุมหนึ่งที่มันเป็นในแง่บวก ซึ่งมันก็อยู่ในขั้วตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นว่าสิ่งที่กำลังคิดอยู่กำลังจมอยู่ในแง่ลบให้เปลี่ยนมาเป็นแง่บวกโดยการขอบคุณตัวเอง เขียนความสำเร็จของตัวเองลงไปในกระดาษ และที่สำคัญก็อย่าลืมที่จะนึกถึงเรื่องเศษอาหารที่กิ่งเล่าให้ฟัง มันไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วจะไร้ประโยชน์ ขนาดคนพิการเขายังสามารถแต่งหน้าด้วยขาของตัวเองได้เลย มันมีอยู่คนหนึ่งที่เคยเห็นในโซเชียล เป็น TikToker ใช่ เป็น beauty blogger เขามีแค่ขาแล้วเขาก็แต่งหน้า แล้วผู้ติดตามก็เยอะ ใช่ มันไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไร้ประโยชน์ ทุกคนมีข้อดีในตัวเอง ขนาดเศษอาหารยังมีประโยชน์กับสัตว์เลย แต่ว่าก็นั่นแหละ บางครั้งเราอาจจะลืม บางครั้งเราอาจจะมองมุมเดียว ก็มาชวนคิดชวนคุยในอีกมุมหนึ่งเพื่อที่จะเปิดมุมมองนะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครหรอกที่แบบว่าเกิดมาแล้วจะไม่เจอปัญหา ไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วจะเส้นทางมีแต่โรยแต่กลีบกุหลาบไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆเลย ชีวิตมันไม่มีสีสันแล้วมันก็คงจะไม่สนุก และกิ่งก็คงจะไม่ได้ออกมาพูดแบบนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เพราะมันทำให้กิ่งรู้สึกว่าคนที่ฟังได้ประโยชน์ นั่นก็เท่ากับว่ากิ่งได้สร้างสิ่งที่มันมีคุณค่าให้กับตัวกิ่งเองแล้ว เพราะกิ่งก็เชื่อว่าสิ่งที่กิ่งทำมันก็คือคุณค่าของตัวเองที่กิ่งได้ให้ประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็ยังเชื่อเสมอว่าฉันจะทำคลิปวิดีโอต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกคุณจะเบื่อ ฉันก็จะชวนคุณคุยไปเรื่อยๆ โอเค อย่าลืมนะ เราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง ไปแล้วค่ะ จบแบบสวยๆ